สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผม Alex เก้าห้า JK นะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The Revolve Messing เหรอ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ตกภาษามาก <laughs> อ่ะ เรามาดูมาเริ่มดูเลยนะครับ อันนี้ผมเล่นมาแป๊บหนึ่งแล้ว อ่ะ ตอนนี้ตอนนี้เขากำลังสอนให้ให้ผ่านด่านนะครับ โอเค
Dragonborn
ผมว่าภาพเกมนี้สวยมากนะครับเพื่อน
But
ๆอ่ะ กดข้ามไปเลยแล้วกัน แล้วก็ skill ออกแต่ละทีนี้อลังการนะ
Try this trick.
โอ้โห skill นี่ combo ทุกตัวเลยปะเนี่ย ผมเห็นนี่ combo กันเกือบทุกตัวนะ skill อะสำหรับเกมนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษานะ แต่ว่าผมก็ผมก็อยากลองเล่นดูครับ
He once gave me a
มันดูน่าสนใจดี ภาพมันสวยดีอะแล้วก็ skill มันก็สวยนะครับเพื่อนๆ น่ารักฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงโอเค อันนี้น่าจะเป็นตัวละครจากพวก พวกไอ้อะไรวะ หนังจีนอ่ะเพื่อนๆ พวกซุนหงอคงอ่ะไซอิ๋วไซอิ๋วอ่าโอเค ให้ทำอะไรต่อ โอเค รับ รับกล่องนะ โอเค กลับ ทำอะไรต่อ
I
อ๋อ up level ตัวละคร ใช่ไหม
want to send eternal flame.
อ่ะ โอเค
I want to send eternal flame back to Western Paradise!
อันนี้อะไรอะ story อ๋อ story นี่คือ <laughs> กดเข้าผจญภัยนะ
A bunch of rebels.
ข้ามไปเลย
Kick you in the butt.
ก็สามารถโหลดในที่ Play Store ไทยนะครับเพื่อนๆ มีทั้ง iOS และ Android นะ
I want to join the fight.
อืม อันนี้น่าเป็นตัวฮิวแล้ว
My bad. This is a big mistake.
เป็นเกมแนวตั้งนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมว่ามันดูน่าสนใจมากอ่ะ ผม ผม ผมเล่นครั้งแรกผมเริ่มชอบเลยอ่ะ
Dodge my arrow.
สำหรับใครที่เป็นสายเกมแนว turn-based นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะ อืม อลังการไหมล่ะ ดู skill ก่อน ฮิวไปหนึ่งดอก อืม อันนี้คือตัวละครหลักเรานะครับเพื่อนๆ มันจะมีตัวละครหลักหนึ่งตัวนะ โอเค level up แล้ว เลเวลห้าแล้ว โอเค มีกล่อง มี มีกล่องให้เก็บด้วยนะ อ๋อ แล้วตัวละครมาใหม่ด้วย โอเค
I, I want to send Eternal Flame
ทำอะไรอะ
back to Western Paradise! I vow to protect her with my life, and I will never betray her!
อัพ ขั้นเหรอ อ๋อ อ่ะ บวกหนึ่งแล้วนะ อันนี้ น่าจะแรงขึ้นอีกนะ skill อ่ะ ก็กลับมาผจญภัยเหมือนเดิมนะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นบอสแล้วนะครับ
I can.
I like to join the fight.
โอ้ เปิดมาฮิวก่อนเลยนะ
Nice mountain on fire.
ดู skill กันซะก่อน โอ้โห อลังการงานสร้าง บอกเลยว่าอลังการ
Burn to the ground.
อือหือ ไอ้พวกมารแน่ๆเลยพวกเนี้ย
The real purgatory.
หน้าตา โหดร้ายน่ากลัวมาก แต่ว่าเท่นะ ผมว่าแต่ละตัวนี้มีเอกลักษณ์มาก
How dare you
โอเค
disdain the eternal flame? The dawn fade away in front of
อืม น่าจะแรงน่าดูนะครับ เรียบร้อยเลยดิ โอ้โห skill เดียว เกินไป โหดไปไหนเนี่ย โอเค อันนี้น่าจะผ่านด่านแรกนะครับ เพื่อนๆ โอเค มีด่านสองมาแล้ว ตัดมา cutscene มาก่อนเลย เอาหายไปดื้อๆ อือหือ ภาพสวยมาก เปิดมาไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ใส่ก่อนเลยนะ แต่ผมยังไม่เห็นมันมี skill ให้กดนะเพื่อนๆ มันน่าใช้ skill เองหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป
Crack shot.
อือหือ ยิงเป็นลูกเลย อ่า อีกแล้ว combo อีกแล้ว อือหือ โอเค ทำอะไรต่อ อ่ะ โอ้ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็เดี๋ยว ผมมันว่าผมว่ามันน่าสนใจนะสำหรับผมนะ มันภาพมันสวยอะ แล้วก็ตัวละครมันดูมีเอกลักษณ์ อ่ะแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อนๆ ก็ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย